ฮอร์โมนเพศนะคะ ไม่ว่าจะฮอร์โมนเพศหญิงหรือฮอร์โมนเพศชายเนี่ยมันก็มีความสำคัญกับร่างกายในหลาย ๆ ส่วนเนาะมันไม่ใช่แค่เรื่องเกี่ยวกับทางเพศเท่านั้นนะคะ เรื่องของมวลกระดูกเรื่องของการเจริญเติบโตอะไรต่างๆ เกี่ยวกับ growth hormone อะไรเงี้ยมันก็เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันไปหมดเลยนะ อย่างฮอร์โมนเพศหญิงก็มีหลายตัวมากนะคะ ตัวที่สำคัญสำคัญก็อย่างเช่นเอสโตรเจนหรือโปรเจสเตอโรนนะคะ แต่เชื่อไหมว่าฮอร์โมนเพศชายเนาะที่ชื่อว่าเทสโทสเตอโรนเนี่ยก็มีบทบาทในผู้หญิงเหมือนกันนะจ๊ะซึ่งแต่ละตัวเขาก็จะมีบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันไป อาการของการขาดฮอร์โมนหรือฮอร์โมนตัวไหน drop เนี่ยก็จะแตกต่างกันไปเช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเริ่มสงสัยว่าเฮ้ยเรามีอาการผิดปกติที่มันจะเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเพศหรือเปล่าเนี่ยอย่าเพิ่งคิดเองแล้วจะไปหายาหนูนี่นะมากินเดี๋ยวก่อนหยุดก่อนค่ะคุณ เพราะว่าจริงๆแล้วระดับฮอร์โมนที่มันเปลี่ยนแปลงหรือการใช้ฮอร์โมนบางอย่างแบบผิดวิธีนะคะ มันเพิ่มความเสี่ยงของมะเร็งได้นะ หรือไปกระตุ้นของภูมิต้านทานบางอย่างของเราเกิดเป็นภูมิต้านทานทำลายเนื้อเยื่อตัวเองโรคพุ่มพวงอะเคยได้ยินไหมการใช้ฮอร์โมนผิดปกติค่ะ กระตุ้นโรคพุ่มพวงได้นะจ๊ะเนื้อเยื่อเราก็จะอักเสบบาดเจ็บอะไรเต็มไปหมดเลย อันตรายมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรวจกันก่อนดีกว่าเนาะมาให้หมอตรวจดูว่าเอ๊ะมันควรจะต้องปรับฮอร์โมนด้วยอะไร ด้วยยาตัวไหนหรือด้วยฮอร์โมนตัวไหนนะคะ อย่างบางคนเนี่ยเป็นผู้หญิงนะจ๊ะแต่ต้องเพิ่มตัวฮอร์โมนเพศชายเข้าไปก็มีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาปรึกษาดีกว่าจ้ะ